ค่ะมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง YouTube PPP Channel และเพจ Facebook ปลา DIY งานฝีมือดอกไม้ใบเตยค่ะ ค่ะในคลิปนี้นะคะปาก็จะมาแชร์วิธีการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่ จะเป็นการพับแบบผลเชอรี่ลูกเล็กๆน่ารักน่ารักในรูปแบบนี้ จะเป็นการพับแบบเชอรี่ก้นตัดค่ะ สวยงามแล้วก็น่ารักมากๆ ซึ่งในคลิปนี้นะคะสามารถใส่เหรียญได้ทุกขนาดโดยเฉพาะเหรียญใหญ่ค่ะ ตั้งแต่เหรียญ2บาทจนถึง10บาทนะคะ ค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ กรรไกร และตัวแบ่งริบบิ้นเบอร์2แบ่ง9มิลค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เพื่อนๆจะใช้เป็นเบอร์2แบ่งครึ่ง เบอร์2แบ่ง8มิลก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ความสะดวก แต่ว่าจะแตกต่างกันในส่วนของระยะความยาวการตัดริบบิ้นเท่านั้นค่ะ เราไปดูวิธีการทำนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว 45 เซนติเมตร จำนวน 4 เส้น จากนั้นนะคะก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอด ซึ่งในคลิปนี้ปาเลือกใช้สีริบบิ้นที่แตกต่างกันออกไปเพื่อจะได้ง่ายต่อการมองค่ะ และต่อไปนะคะเราก็จะนำเส้นริบบิ้นมาตัดแบ่งออกให้เหลือความกว้างของเส้นตามที่เราต้องการ ซึ่งในคลิปนะคะปาจะตัดแบ่งให้เหลือความกว้างอยู่ที่ 9 มิล เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาปาก็ทำเตรียมไว้แล้ว 3 เส้นค่ะ จากนั้นนะคะจะตัดแบ่งให้เพื่อนๆได้ดูกัน 1 เส้นนะคะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆนำตัวแบ่งริบบิ้นมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็สอดปลายเส้นริบบิ้นฝั่งด้านแหลมเข้าไปได้เลย ปลายเส้นโผล่แล้วนะคะ เราก็ดึงย้อนค่ะ จนกว่าจะสุดความยาวของแนวเส้นริบบิ้น ในส่วนของตัวแบ่งริบบิ้นนะคะ มีจำหน่ายตามเพจ Facebook ทั่วไปค่ะ เพื่อนๆสามารถหาสั่งซื้อได้ตามสะดวกเลย และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ตัดแบ่งแล้วก็จะออกมาเป็น2ส่วนแบบนี้ แล้วก็ปาจะเลือกใช้ตรงฝั่งที่เป็นความกว้าง 9 มิลค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็ทำในรูปแบบนี้นะคะ จนกว่าจะครบทั้ง4เส้น และต่อไปนะคะ เราก็จะมาตกแต่ง แล้วก็ทำตรงส่วนของขั้วและใบแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เพื่อนๆนำในส่วนของริบบิ้นนะคะ สีไหนก็ได้ตามที่ชอบเลย นำมาตัดให้ได้ความยาว 5 เซนติเมตร จำนวน 1 เส้นค่ะ เพื่อทำใบของเขานะคะ จากนั้นเราก็พับครึ่งเส้นริบบิ้นค่ะ และกดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจน เมื่อเสร็จแล้วนะคะก็จะได้ในรูปแบบนี้ ต่อไปเพื่อนๆหันฝั่งรอยพับเข้าหาตัวค่ะ จากนั้นนะคะเราจะตัดมุมโค้งฝั่งขวาและซ้ายให้เป็นลักษณะรูปใบไม้แบบนี้ โดยจะเว้นตรงส่วนของมุมตรงกลางนะคะ เว้นระยะไว้อยู่ที่ 1 มิลค่ะ เพื่อเอาไว้ผูกติดกับตัวในส่วนของขั้วของเขาค่ะ เพื่อนๆจะมีวิธีการตัดมุมโค้งมุมเว้าแบบไหนก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ความชอบค่ะ อีกหนึ่งฝั่งก็พลิกกลับด้านแล้วก็ตัดให้ได้ระยะที่เท่ากันนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมเว้นตรงส่วนของมุมตรงกลางไว้นะคะ และเมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ และต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆตัดในส่วนของริบบิ้นนะคะ ที่เป็นสีเดียวกันกับใบของเขา ตัดให้เป็นเส้นเล็กที่สุดค่ะ ความยาวตามที่เรามัดได้ถนัด จากนั้นนะคะ ก็นำมาผูกติดกันค่ะ จัดให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางค่ะ แล้วก็มัดปมให้แน่นค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับเลย ก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเพื่อนๆวางลงไว้ก่อนนะคะ และขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆตัดเส้นริบบิ้นอีก1เส้นเพื่อจะทำตรงส่วนของขั้วของเขาแบบนี้ โดยจะตัดอยู่ที่ความกว้าง 2 มิล ความยาว 20 เซนติเมตร แต่ว่าสามารถปรับเปลี่ยนระยะการตัดได้ตามความเหมาะสม และจากนั้นนะคะ เพื่อนๆนำปลายทั้งสองฝั่งประกบเข้าหากันค่ะ แล้วก็ขมวดปมเว้นระยะตามที่เราต้องการค่ะ แล้วก็ดึงให้แน่นนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเหลือปลายไว้เพียงเล็กน้อยค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ เรามาดูวิธีการพับกันเลย เริ่มต้นการทำนะคะ เพื่อนๆนำริบบิ้นทั้ง4เส้นขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมด ต่อไปนะคะ พับปลายริบบิ้น1ฝั่ง พับเข้าไปโดยเว้นระยะห่างจาก1ฝั่งอยู่ที่3 เซนติเมตร แล้วต่อมาตรงส่วนของมุมโค้งหรือว่ามุมพับเราก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ และต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน 4 ขั้นตอนแรกเพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน 3 เส้นเหลือไว้ 1 เส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่ 1 จากนั้นเราจะหั่นริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวขึ้นด้านบนทุกเส้นค่ะ และเมื่อเส้นที่ 1 ตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้ว ต่อไปเส้นที่ 2นำมาคล้อง เส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 สุดท้ายเส้นที่ 4 คล้องเส้นที่ 3 โดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงของเส้นที่ 1 จากนั้นดึงปลายของเส้นที่ 3 ลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาดึงให้กระชับแค่พอประมาณก่อนอย่าเพิ่งดึงแน่น และต่อไปเพื่อนๆนำขั้วเชอรี่มาเลยค่ะ หันฝั่งที่เราผูกปมนะคะ ชี้ขึ้นด้านบนแล้วก็สอดจากด้านล่างขึ้นมาค่ะ สอดเข้าไปตรงกลางแบบนี้ เสร็จแล้วดึงฐาน4ให้กระชับ ก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน 8 โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของแต่ละมุม เริ่มต้นการทำมุมที่ 1 จะเป็นมุมที่อยู่ด้านล่างให้เพื่อนๆพับเฉียงขึ้นไปด้านบนขวา เส้นที่ 2 ฝั่งขวาพับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายบน เส้นที่ 3 ด้านบนพับเฉียงลงมาด้านซ้ายล่าง สุดท้ายเส้นที่ 4 ฝั่งซ้าย พับเฉียงลงมาด้านขวาล่างและสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่ 1 จากนั้นดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ และต่อไปนะคะเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมด 3 เส้นโดยเรียงจากขวาไปซ้าย เริ่มต้นเส้นที่ 1 เพื่อนๆหยิบขึ้นมาเลยค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ต่อไปเส้นที่ 2 นำมาทับเส้นที่ 1 สุดท้าย เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบทั้ง 3 เส้นแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะวางในส่วนของโทษทีค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะจับริบบิ้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ สลับขึ้นมาด้านบน ทำสลับกันวนไปเรื่อยๆ จนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านล่าง จะขึ้นมาด้านบนจนครบทั้ง 5 เส้นค่ะ เริ่มต้นการทำค่ะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดตรงส่วนนี้นะคะ จับวางลงไป และนำเส้นริบบิ้นที่อยู่ด้านล่างเส้นที่ 1 ขึ้นมาทับ และต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิมจับวางลงไปค่ะ และดึงริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างเส้นที่2ขึ้นมาทับ และเส้นต่อไปให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดค่ะ จับวางลงไปเลยนะคะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างเส้นที่3ขึ้นมาทับ และต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม จับวางลงไปเลยค่ะ และนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างเส้นที่4ขึ้นมาทับ และต่อไปค่ะเพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดอีกเช่นเดิม จับวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นที่5ที่อยู่ด้านล่างเส้นสุดท้ายขึ้นมาทับ และเมื่อเรานำริบบิ้นที่อยู่ด้านล่างขึ้น นำริบบิ้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ สลับขึ้นมาด้านบนจนครบทั้ง5เส้นแล้ว ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบน3เส้นตรงนี้ เราจะลดให้เหลือเพียงแค่2เส้นเท่านั้น ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดจับวางลงไป จากนั้น2เส้นที่เหลือด้านบนเราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดเส้นที่1จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดให้เพื่อนๆจับแยกออกมาค่ะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่1จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับเลยค่ะ และสุดท้ายเส้นที่2ในการสอดเพื่อนๆจับมาเลยนะคะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิม และเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันจากนั้นดึงให้กระชับ เมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วขั้นตอนต่อไปดึงให้กระชับแค่พอประมาณก่อน เพื่อนๆไม่ต้องดึงแน่นจนเกินไปค่ะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแค่พอประมาณแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นค่ะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบน1เส้นค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับให้เพื่อนๆมองทางด้านซ้ายนะคะ ให้เพื่อนๆข้ามเส้นที่1ทางด้านซ้าย และสอดเข้าไป สอดลอดผ่านเข้าไปด้านใต้เส้นที่2แบบนี้ค่ะ จากนั้นดันปลายเส้นให้โผล่ออกมาด้านนอก แบบนี้นะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ ก็จะได้ลักษณะการสานลายขัดค่ะ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราก็จะทำวนไปทางด้านขวาจนกว่าจะครบทุกเส้น ต่อไปเส้นที่2จับขึ้นมาด้านบนเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆข้ามเส้นที่1สอดลอดผ่านเส้นที่2ดันปลายเส้นให้โผล่มาด้านนอก เหมือนเดิม ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ แบบนี้ค่ะ และเส้นต่อๆไปก็ทำในรูปแบบเดิมค่ะ ทำแบบเดียวกันวนขวาไปเรื่อยๆเลยนะคะ ข้าม1สอดลอดผ่าน1บังคับปลายเส้นให้โผล่ออกมาด้านนอกค่ะ และเมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ดึงให้กระชับค่ะ ค่อยๆดึงเก็บมุมบนไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆดึงกระชากแรงทีเดียวเลยจะทำให้ในส่วนของ มุมด้านล่างตรงนี้ยับได้ค่ะ ต้องค่อยๆดึงประคองวนไปค่ะ เมื่อในส่วนของแนวเส้นริบบิ้นกระชับพอสมควรแล้วนะคะ เพื่อนๆพลิกกลับด้านก่อนจากนั้นนำเหรียญมาเลยค่ะ ในคลิปนี้สามารถใส่เหรียญได้ทุกขนาดโดยเฉพาะเหรียญใหญ่โดยปาเลือกใช้เหรียญ10นะคะ ในคลิปนี้เราก็สอดเหรียญเข้าไปตรงกลางได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็ประคองไว้แล้วก็ดึงให้กระชับอีกครั้ง ถ้าไม่ให้เหรียญหล่นนะคะ เพื่อนๆก็ดึงกระชับในส่วนของมุมการตะแคงในรูปแบบนี้ค่ะ จะได้ง่ายต่อการทำนะคะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับพอสมควรแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านโดยหันปลายเส้นขึ้นด้านบนแบบนี้ จากนั้นนะคะเพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะพาดลงไปหน้าเส้นที่2ทางด้านซ้าย เริ่มต้นการนับนะคะ เส้นที่1และเส้นที่2พาดริบบิ้นเส้นที่1ลงไปหน้าเส้นที่2ที่นับ เราก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ค่ะ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราจะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆจนกว่าจะครบ6เส้น ต่อไปเส้นที่2จับขึ้นมาด้านบน และพาดลงไปหน้าเส้นที่2ทางด้านซ้ายเหมือนเดิม เส้นที่3ค่ะ ทำแบบเดิมค่ะ เส้นที่4ค่ะ เส้นที่5ค่ะ และสุดท้ายเส้นที่6ก็พาดลงไปหน้าเส้นที่2ทางด้านซ้ายเหมือนเดิม และเมื่อเราพาดริบบิ้นลงไปด้านล่างจนครบทั้ง6เส้นแล้ว ต่อไปนะคะริบบิ้นที่เหลือด้านบน2เส้นตรงนี้เราจะทำการสอดเก็บค่ะ เริ่มต้นการสอดนะคะ เส้นที่1ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุด ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่1จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และสุดท้ายเส้นที่2ในการสอดเพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้นเหมือนเดิม สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ และเบี่ยงออกตรงช่อง ฝั่งซ้ายมือที่ติดกันนะคะ สักครู่นะคะเพื่อนๆแนวเส้นริบบิ้นของปาดีดออกแป๊บนึงนะคะ เส้นที่2นะคะเราก็สอดปลายเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันเหมือนเดิมค่ะแบบนี้นะคะจากนั้นก็ดึงให้กระชับ เมื่อเราได้ในรูปแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปค่ะเพื่อนๆพลิกกลับด้านจากนั้นนะคะก็ค่อยๆไล่มุมดึงเก็บมุมวนไปนะคะจนกว่าแนวเส้นริบบิ้น ตรงส่วนของมุมด้านข้างตรงนี้จะไม่เห็นช่องว่างค่ะดึงให้กระชับวนไปเพียงแค่เบามือค่ะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นของเรากระชับแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะทำการสอดเก็บเริ่มต้นการทำนะคะเพื่อนๆหันแนวเส้นในรูปแบบนี้จะได้สอดง่ายจากนั้นนะคะสังเกตแนวเส้นเดิมค่ะเราจะสอดปลายเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิมจะเป็นการสอดลอดผ่านจะไม่ข้ามช่องแบบนี้ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับและเส้นต่อๆไปเราจะทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆจนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ สอดเก็บตามแนวเส้นเดิมวนไปค่ะ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะต่อไปก็ดึงให้กระชับอีกครั้ง และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านจากนั้นนะคะเราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้นอีกหนึ่งครั้งค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้นค่ะจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเราและริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิมโดยการสอดลอดผ่าน2เส้นทางด้านขวาแบบนี้ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับเส้นต่อๆไปค่ะก็ทำในรูปแบบเดิมค่ะ สอดลอดผ่านวนขวาไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะครบทุกเส้นเลยปลายเส้นโผล่แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ สอดครบแล้วนะคะ ก็ดึงให้กระชับอีกครั้งค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อแนวเส้นกระชับแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน และสอด ล็อกเหรียญโทษทีค่ะ แล้วก็สอดเก็บปลายเส้นซ้ำอีกหนึ่งรอบ เป็นการสอดตามแนวเส้นเดิม จะเริ่มสอดเป็นฝั่งเป็นเส้นตรงส่วนไหนก่อนก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ความถนัดค่ะ จะเป็นการสอดลอดผ่านเท่านั้น จะไม่ข้ามช่องนะคะ แบบนี้ และเส้นต่อๆไปค่ะ เพื่อนๆจะทำวนขวาวนซ้ายก็เอาที่เราถนัดได้เลยค่ะ การสอดเก็บหลายรอบในรูปแบบนี้นะคะ จะทำให้ในส่วนของผลเชอรี่แน่นกระชับดูสวยค่ะ เมื่อสอดครบแล้วก็ดึงให้กระชับอีกครั้งนะคะ แล้วตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้ เราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนก็ตามถนัดกันเลยค่ะ เมื่อตัดปลายเส้นออกแล้วนะคะ เราก็จะได้ในส่วนของผลเชอรี่เล็กๆน่ารักน่ารักในรูปแบบนี้ค่ะ และอีกหนึ่งขั้นตอนเพื่อนๆนำใบมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำตรงส่วนของมุมแนวเส้นริบบิ้นทั้งสองมุมตรงนี้นะคะ มัดติดเข้าไปตรงส่วนของขั้วของเขา ผูกติดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นก็ดึงให้แน่น มัดให้แน่นกันหลุดนะคะ เพื่อนๆจะมัดย้ำ 2-3 รอบก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ความสะดวก เดี๋ยวปาขออนุญาตวางกับพื้นนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่ามันจับไม่ถนัดนะ และเมื่อมัดแน่นแล้วนะคะ ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเหลืออยู่ตรงนี้เราก็เหลือปลายไว้เพียงเล็กน้อยค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้และอีกหนึ่งขั้นตอนเราก็จะมาตกแต่งตรงส่วนของมุมใบนะคะ ให้ได้มุมตามระยะที่เราต้องการ จัดมุมให้โค้งเว้าสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับวิธีการพับเหรียญโปรยทานลูกเชอรี่ก้นตัดเล็กๆ น่ารักน่ารักในรูปแบบนี้ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ